มนะ012แล้วก็ทั่วเขตบางคอแหลมมาประชุมกันก็ได้ใช้อาคารนะที่ได้รับการบริจาคจากญาติโยมนะคุณโยมก็มาถามกันนะว่าค่าศาลา จัดประชุมค่าศาลาเท่าไหร่เนาะ ตอบไปเลยดังๆนะ เวลามาจัดประชุมมาใช้ศาลาหลังใหญ่นะแต่ต้อง นะมีจำนวนคนเข้ามาด้วยนะถ้าน้อยๆไม่อนุญาตเหมือนกันนะค่าศาลานะ ไม่มี เพราะไม่ใช่เงินชั้นสร้างเงินเจ้าวาดสร้างเงินญาติโยมสร้าง นะดังนั้นมาประชุมอะไรใช้ได้ นะแต่ รบกวนนะค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าน้ำค่าไฟเนาะให้ช่วยบำรุงค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ไม่มีเกณฑ์ขั้นต่ำอะไรก็ดูความเหมาะสมแล้วกันเนาะความเหมาะสมบอกกันแล้วนะศาลาหลังนี้บอกว่าถ้ามีประชุมมีอะไรที่ใหญ่ๆคนประมาณ50 คนถึง100ก็มาสามารถใช้ได้เลยอันนี้ก็ทั้งทางชุมชนก็ได้มาใช้ประโยชน์แล้ว นะถือว่าทุกคนได้ร่วมกันสร้างเนาะ อย่างงานบวชก็ได้ใช้แล้วนะงาน